ไปไปมามาก็เจอตี้ recruit เมื่อกี้จะเล่นเป็นรีเปลี่ยนเลยพอเห็นตี้ตัวเอง มาดูซิว่าตี้นี้จะโกงตามตัวละครที่เขาหยิบป่ะ โอ้โหอีแบ็ก ใช้มีดนะถ้าเกิดมันมา ไอ้เสือขู่โอ้โหบุญพกโอ้โอ้ recruit จงเจริญครับ โอ้โหการอย่าง recruit ข้อดีครับทุกคนมี100 นัดพวกแม่งแรงด้วยนะโอ้โหพวกแม่งไล่ด้วยโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย เราก็เตรียมวิ่งไปตบแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยตบ เอาละครับ ไปไปมามาก็เจอตี recruit ไปไปมามาก็เจอตี recruit
5 seconds.
หยุดเปิดก่อน เมื่อกี้จะเล่นเป็นริว แต่ก็ต้องเปลี่ยนเลยพอเห็นตี้ตัวเอง มันเปลี่ยนอะ มาด้านล่างเลยวะรู้สึกว่าตีนี้จะโกงตามตัวละครที่เขาหยิบป่ะ จะย่องเข้าไป จะอยู่มุมดีกว่า มันวิ่งกลับไปละ
Your location has been compromised.
มันอยากจะทำอะไรนะแต่มันก็ทำไม่ทันแล้วนะ กินหลอดเบรกหรือเปล่าวะ โอ้ อย่านะฮะตีขูดเราเจ๊งไปแล้วแสดงว่าน่าจะมีจริง ต้องกลับไปก่อน โอ้อย่างเสียวยิงก็โคตรเสียวอะเอาดี โอ้โหอีแบกอี คือเหมือนรู้งานนะหยิบแต่ซีโฟมาบ้าไปแล้วแวบแวบ เดี๋ยวผมจะใช้มีดนะถ้าเบิดมันมา เตรียมตัวเซลเลย คอนเทนต์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวใจเย็น
One OpFor remaining.
ไอสัตว์เสือขัวพ่อมตายครับอันนี้เป็นคลิปก่อนสอบนะเพื่อจะได้ตัดเล่น ไอสัตว์เอ้ย นั่นแหละครับให้รีคูคุณเก่งป่ะเอาแล้ว เสียวจัด โอ้โหปืนพกโอ้โอ้โอ้โหอะไรยิง โอ้โห ดับช็อตโอ้โห ทีนี้ โอ้ โอ้โห
OpFor eliminated. Mission successful.
เวอร์จัดไม่ใช้ปืนกลกันแล้วฮะไม่ใช้ปืนกลกันแล้ว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้ผมนั่งเปิดเพลงอยู่ดิ recruit จงเจริญครับ ขูดอาฮูอาฮูอาฮู
Be ready to eliminate hostiles.
ขูดรีขูด แต่แมตช์นี้จะอัดเป็นพิเศษแล้วกัน จริงๆผมคมมาหลายตาแล้วนะยกเว้นตาหนึ่งครับเล่นแต่กาลี 0-3 ตึงๆไปเลยนะครับ
Seconds remaining.
อยากจะระบายเกมนี้ ว่าแบบเกมนี้แม่งจะแหลกไปไหนแล้วมันจะมาเร็วไปไหนครับเนี่ย ตั้งโลเร็วๆ มันกำลังไต่หัวมาอยู่ฮะ ใช้ skill play นะตรงเนี้ย แต่ต้องระวังหลังนิดนึง ใช้มุมนี้เล่น ไอสัตว์ ทีนี้ไม่โชว์ฝีมือเลยโชว์ความโง่ถือว่าเป็นแมตช์แบบ ส่งให้เพื่อนเล่นดีกว่า เราไม่เก่งอะเราไม่เน้นเก่งให้เพื่อนเก่ง ฮัลโหลฮัลโหลกายฮัลโหลครับพี่กายทำไมพี่กายไม่ยิงให้ได้แบบนี้เอาไปทางเขาซะแล้ว อันนี้ก็แรงไปในไซส์เดี๋ยวดู คุณแหกตูดดูเลย ทีมผมโอ้โห ทำอย่างนี้ได้นี่คือวัดได้แล้วว่าเก่ง วัดได้แล้วว่าเก่งจริงๆ เปิด มีการดอง Impact ไว้ อันนี้รู้เลย คือเก่งไม่ทำให้เพื่อนโลก เพื่อนรู้ว่าเล่นข้างนอกหนึ่งตัวแน่ จากมุมหน้าต่างนะ อันนี้ก็ลำบากแล้วน่าจะน่ายาก นะครับเพราะว่าเวลาด้วย
One OpFor remaining.
เผลอกดกล้องฮะ
All
เกม
were eliminated.
มาเมื่อกี้อ่อนให้หนึ่งตา ถือว่าแมตช์ยื้อกันไป จบเร็วไม่หนุกจบเร็วมันจะไปมันไหมล่ะ ยังไงเพื่อนจะ play ต่อ play again หรือจะพอแค่นี้อ้าวแหลมหลุดฮะ อ้าวนะ มีการเล่นลิ้นเล็กน้อยเล่นลิ้นเล็กน้อยโอ้โห oh no oh no oh no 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 เมื่อกี้วางไม้หรือเปล่า แกไม่ทันซะด้วยจับหน้าตาไม่ได้ซะด้วย ขอเช็คอินหน่อยครับ โอ้โห การอย่างเดียวคุณข้อดีครับทุกคนมี100 นัด แต่จากการกันดังหาพ่อแบบทุกคนมี100 นัดนี่คือข้อดีของ recruit จริงโอ้โหมีคนหยิบ semi-auto มาด้วยต้องระวังหน่อยด้านล่างมันน่าจะมีพวกโลม แต่จริงๆต้องลุยด้วยกันแหละแล้วก็แยกย้ายกันหน่อยก็ได้ 277 ความโกงของ recruit คือ2 gadget ลองครับ เอ๊ะแป๊บมันเป็น คือตอนอาชีพอะอย่าหวยได้ไหมไอ้สัตว์ อ๋อน่าจะไม่มีเพลงนะไม่มีเพลงผมเปิดเพลงสักเดี๋ยวว่าเล่น หมายถึงโดนยิงเนี่ยแหละ จังหวะไหน reload เนี่ยมึงรีเป็นชาติเลยอะ เอาละฮะ ปฏิบัติการ rushing ดูอยู่มันควัก C4 มัน นายไม่น่าอยู่นี่ไงจริงวะ ดองสลัก เพื่อนนึงครับเพื่อน เรียนฟิสิกส์มาน้อยก็งี้แหละ หยอกหยอกเล่น
Op 4 last operator.
เพื่อนโกง
Must recover the defuser.
โอ้โห
Op 4 eliminated.
ผมนึกว่าจะแพ้
Friendly mission success.
ดีที่อีกคนยังโฟกัสทันโอ้โห
To its location and defuse it.
กู้เลย แต่ผมเล่น step เดิมแต่คราวนี้จะเล่นข้างบน จะยิงทำแหกอะไรนี่โอเคครับทำให้เกิดเสียงนั่นเอง ผมก็เข้าใจละ โอ้กาดยับว่ะ ไอ้ทีม นี้คืออินดี้และเล่นได้ดีด้วยนะทำเป็นเล่น เผื่อมันจะไปลงหัวใครเราบ้างปะ
Spotted.
แล้วคือพวกแม่งแรงด้วยนะ โอ้พวกแม่งไล่ด้วย โอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย ผมรู้แล้วแต่ผมโยนไป จะดันดอสลักครับ 1 2 3 4 5 6 ปุ๊บ ดองน้ำไปแล้ว อ๋อไม่ได้ดองไม่ได้ลืม ไปว่าดองไม่ได้ ดองไม่นับ แบบนี้ฮะขออนุญาตรีโหลด เพื่อประเทศชาติไปนึง เอามันไปโดนสแกนได้ไงเนี่ย ต้องกลับลำว่ะ มี enemy เอ้ยเฮีย
We have been eliminated.
ไปเวเก่ง ไปเวเก่งซะแล้ว โอ้เพื่อนๆ เอาไงเราโคตรจะเป็นไอ้กองโจร ถ้ากองโจรชนะมึงหล่อมึงเท่เลย มึงเท่เลยกองโจรนะมึงเท่เลย หยิบ แอคโชว์แหลกไอสัตว์ใจเย็น <laughs> โอ้ยแหลกเมื่อกี้นี่กูได้เล่นจริงแน่ เอาละฮะ เกิดอาการนะเพื่อนหยิบ Warden มา
Be ready to engage Op 4.
เรามาดูปะกิริยาของเพื่อนดีกว่าผู้เล่นใหม่ก็ไม่ใช่นะจริงๆอะ เนี่ยไม่ยิงกันเหรอ โอ้ยยะ นี่มันตีเน้นเก่งว่ะไม่เน้นฆ่ากันเลยไม่ดีเว้ยดีเว้ย
Down to 10 seconds.
ก็เป็นไปได้อะไรไม่ก็เป็นไปได้
5 seconds and counting.
เสียงโดน วายวินโดว์ครับ
Op 4 has located a bomb.
เอ้ยวายทุย วาย Warden ครับวายวินโดว์ how to how window ยิงให้มันอยู่ระดับหัวคุณนะเพื่อน ก็แค่นั้นแหละ รู้แล้วสเต็ปมันจะออกตอนไหนโยนไป อานานานา ออโลครับ ตบมาแนวค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วทีนี้
One Op 4 remaining.
โอ้ยใจเย็นครับอย่าเพิ่งกำเนิดครับใจเย็นครับ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับไม่ใช่เร่ง โอ้โห เพราะว่าเหลือคนนึงแล้วฮะ ก็เลยแบบ
Friendly, last operator standing.
โอ้โห
All friendlies were eliminated. Mission failure.
สุดท้ายครับ ทุกคนยอมฆ่าไม่ตาย ชิ